สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปภาพรวมสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2568 กัน สำหรับในเรื่องการงานในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะรู้สึกสนุกกับการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะ เป็นเพราะว่าตัวของคุณเนี่ยจะได้รับ support จะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน หัวหน้าหรือว่าลูกค้าเป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะรู้สึกว่าทุกอย่างมัน flow ไปได้ง่ายมากๆ ไม่มีอะไรติดขัด ไม่มีอะไรที่เข้ามาเป็นอุปสรรคในการทำงานของคุณ แล้วตัวของคุณเนี่ยยังได้เข้าไปทำงานร่วมกันกับคนที่เราเคยทำงานร่วมกันมาก่อน แล้วเรารู้ฝีมือของเขาอะเรารู้ว่าเขามีความเป็น professional มากๆนะคะ รู้ว่าถ้าเราทำงานกับเขาเราจะต้องไม่เหนื่อย เราจะต้องไม่มานั่งกังวลว่างานจะเสร็จไหม หรือว่างานจะออกมามีคุณภาพหรือเปล่า เพราะ เราสามารถเชื่อฝีมือเขาได้นะคะ มันเลยทำให้การทำงานในเดือนนี้เนี่ยมันเป็นการทำงานที่มันง่ายที่สุดเลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ายิ่งไปทำงานอ่ะคุณยิ่งมีความสุข เพื่อนร่วมงานทำให้คุณรู้สึก happy ทำให้คุณรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือการทำงานที่แบบเหมือนการทำงานในฝันของคุณเลยอะนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกอะว่าคุณอยากที่จะทำงานตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ อยากที่จะทำงานกับทีมเดิม อยากที่จะทำงานกับลูกค้าเดิมๆ อย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตนะคะ ที่เป็นอยู่ในตอนนี้คือดีที่สุดสำหรับคุณแล้วนะ สำหรับคนที่กำลังหางานอยู่ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ตัวของคุณเนี่ยจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่มันจะเป็นโอกาสที่ตัวของคุณน่ะจะต้องมีการเปลี่ยนที่อยู่อาศัย หรือว่าจะต้องมีการโยกย้ายอ่ะ บางคนคือออกแนวเหมือนกับต้องเปลี่ยน เมืองที่เราอยู่นะคะ จากเดิมอ่ะที่เราอาจจะอยู่กรุงเทพเราอาจจะต้องย้ายไปเชียงใหม่ หรือถ้าสมมติว่าเราเคยอยู่กรุงเทพเราอาจจะต้องย้ายไป ต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ มันเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เป็นโอกาสที่เราอ่ะจะได้เหมือนกับเลื่อนตำแหน่งให้มันสูงขึ้น มีเรื่องของตัวเงินที่เพิ่มมากขึ้น แต่อย่างที่บอกคือมันมี condition คือเราต้องมีการโยกย้ายในชีวิต เราจะไม่ได้อยู่ที่เดิมนะคะ สำหรับคนที่ทำงานเป็นฟรีแลนเซอร์นะคะ ในเดือนนี้เนี่ยคุณจะมีความชิลมากๆเลยนะ มันเป็นเดือนที่ตัวของคุณน่ะจะไม่รู้สึกกดดันเลยในการที่จะต้องทำงานให้เสร็จนะคะ ลูกค้าแบบดีมากๆในเดือนนี้นะ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะเสนออะไรไปหรือว่าให้คำแนะนำอะไรไป ลูกค้าจะเชื่อใจคุณมากๆ แล้วก็จะมีการแบบ approve แบบเร็วมากๆเลยอะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าแฮปปี้กับการทำงานนะคะแฮปปี้กับชีวิต แล้วก็รู้สึกว่าไม่เครียดอะไม่เครียดเลยในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่สบายๆมากๆเลย แล้วก็เป็นเดือนที่คุณเนี่ยจะได้มีความคิดนะว่าเราอะอยากที่จะขยายฐานลูกค้าของเรานะคะ บางคนคืออาจจะได้มีการเรียนต่อเนาะในเรื่องของภาษานะคะ อยากที่จะเหมือนกับเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการไปรับลูกค้าคนจีนหรือว่าลูกค้าต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ สำหรับคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เดือนนี้ดีมากๆนะคะ เป็นเดือนที่ทุกอย่างจะผ่านไปเร็วอ่ะ คุณจะรู้สึกว่าการทำงานของคุณในแต่ละวันมันแบบผ่านไปเร็วมากๆเลย แต่ว่าก็เป็นวันแต่ละวันที่มีความ productive นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณเห็นผลนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ผลงานของคุณอ่ะจะออกมาแบบดี แล้วก็มีผลลัพธ์ที่ออกมาแล้วแบบน่าชื่นใจอ่ะ ลูกค้าของคุณนะคะ เขาก็จะแฮปปี้กับคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าให้ความเชื่อใจให้ความเชื่อมั่นในตัวคุณ แล้วก็เหมือนกับจะได้มีการเซ็นสัญญากับลูกค้านะคะ จะเป็นการที่คุณเนี่ยได้contract ระยะยาวมานะคะ ในหลายๆคนเนาะทำให้คุณรู้สึกใจชื้นมากๆเลยในเดือนนี้ รู้สึกว่า ทุกอย่างมันเป็นใจให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ และลูกน้องของคุณน่ะก็แบบน่ารักมากๆ รักษาผลประโยชน์ให้เราได้ดี ได้ลูกน้องดีนะในช่วงนี้นะคะ เป็นลูกน้องที่แบบขยันในการทำงาน แล้วก็เป็นลูกน้องที่กล้าที่จะพูดกับเรา สมมุติว่าเขาอะไม่เห็นด้วยอะไรกับเรา เขาจะพูดกับเราตรงๆเลยว่า พี่คะอันเนี้ยหนูคิดว่ามันยังไม่ดีที่สุดนะ หนูคิดว่าอันเนี้ยดีกว่านะคะ คือเขาจะกล้าพูดกับเราตรงๆ ถึงสิ่งที่เขามองว่ามันไม่ work อะแล้วเราอะจะได้เอาสิ่งที่เขาบอกว่ามันไม่ work มาพัฒนา แล้วทำให้ธุรกิจของเราอะมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ คือเขากล้าที่จะพูดกับเรา กล้าที่จะบอกเราว่าอะไรอะมันคือจุดถ่วงของธุรกิจของเรา เราจะได้เจอกับคนแบบนั้น แล้วก็เราจะได้เจอกับคนที่เหมือนกับรักธุรกิจของเราเหมือนเป็นธุรกิจของเขาเองเลยอะในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่ดีมากๆอะสำหรับคนที่เป็นธุรกิจของตัวเองนะ สำหรับในเรื่องการเรียนนะคะ ในเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนที่มีความราบรื่นมากๆเลย ตัวของคุณน่ะจะรู้สึกว่าคุณน่ะได้รับความเอ็นดูนะคะ หรือว่าได้รับการ support จากครูบาอาจารย์จาก mentors นะคะ มีแต่คนเนี่ยที่เขาพยายามให้ความช่วยเหลือคุณ มีแต่คนที่อยากจะถ่ายทอดความรู้ให้กับคุณนะคะ แล้วก็มีคนที่ช่วยผลักดันคุณนะ ถ้าสมมติว่าในตอนนี้เนี่ยคุณสนใจนะคะ อยากที่จะสอบแข่งขันหรือว่าอยากที่จะชิงทุนไปต่างประเทศ AFS อะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสสูงมากๆเลยนะ ที่ตัวของคุณนะคะ จะสอบผ่านนะ แล้วก็ได้ไปศึกษาต่อนะคะ ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะ ในเรื่องการเรียนมีแต่โอกาสดีๆ โอกาสที่จะทำให้อนาคตของคุณเนี่ยมันประสบความสำเร็จเข้ามานะคะ สำหรับในเรื่องการเงินนะคะอุ๊ยเดือนนี้โอเคเลย เป็นเดือนที่เหมือนกับคุณอ่ะจะได้เงินเข้ามาทั้งจากในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็เงินที่เข้ามาเพราะว่าความเสน่หานะคะ มีคนเข้ามาเหมือนกับดูแลเรานะ ให้เงินเราให้สิ่งของมีค่ากับเรานะคะ ทำให้ตัวของคุณอ่ะรู้สึก happy มากๆในเดือนนี้ก็ดีกระดานะคะ แบบทุกอย่างมันดู ส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จ ส่งผลให้คุณเนี่ยมีเขาเรียกว่าความสมบูรณ์ความมั่งคั่งอ่ะ สำหรับในเรื่องความรักของคนโสด คนโสดคะในเดือนนี้เนี่ยตัวของคุณกำลังจะมีโอกาสทางความรักครั้งใหม่เข้ามานะ และโอกาสทางความรักครั้งนี้เราบอกได้เลยว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยเขาเป็นคนดี เป็นคนที่มีความมั่นคงนะคะ คนที่เราพูดถึงเนี่ยเป็นคนที่สามารถเข้ามาในชีวิตของคุณได้ผ่านจากในเรื่องของการเดินทาง บางคนคือตัวของคุณเนี่ยอาจจะต้องมีการเดินทางเพราะเรื่องการงาน หรือว่าอาจจะเป็นการเดินทางเพราะว่าเราไปเที่ยวพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือไม่นะ คนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่อยู่ต่างประเทศ เป็นชาวต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่ไปเติบโตต่างประเทศอย่างเงี้ยก็ได้ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลา เป็นเหมือนกับนักบิน เป็นท่านทูต เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วการเจอกันระหว่างคุณสองคนเนี่ย มันจะเป็นการเจอกันที่เหมือนกับเรา spark กันตั้งแต่แรกเจอ มันเป็นความรู้สึกเหมือน love at first sight อะ คนที่เข้ามาเหมือนเขามีแรงดึงดูดในตัวของเขาที่ทำให้เรารู้สึกสนใจในตัวเขามากๆเลยนะคะ เขามีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นผู้นำ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอะอยากที่จะทำความรู้จักกับเขา อยากที่จะมีคนคนนี้อยู่ในชีวิตอะเราไม่อยากที่จะเสียโอกาสตรงนี้ไปนะคะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นอะที่เข้ามา แล้วเขาเองก็จะรู้สึกสนใจในตัวคุณตั้งแต่แรกเจอเลยเหมือนกันอะคนคนนี้เหมือนกับ เขาจะมีความชัดเจนในตัวของเขา ว่าถ้าเขาสนใจในตัวใครแล้วอะเขาจะไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือ เขาจะเข้ามาทำความรู้จักกับเราทันทีนะคะทำให้เราอะเหมือนกับได้ทำความรู้จักกัน เขาจะไม่ปล่อยโอกาสทำให้เราสองคนแค่เดินสวนทางกันไปอ่ะคนคนนี้มีความชัดเจนในตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วเรามองว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวสูงทำให้คุณสามารถที่จะรู้สึกได้ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันปลอดภัย คุณจะไม่รู้สึกระแวง จะไม่รู้สึกว่าเขาจะแอบมีใครหรือเปล่า หรือว่าเขาอ่ะจะมีแบบคนอื่นๆไหมที่เหมือนกับเขาซ่อนเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้ให้ความมั่นคงทางจิตใจคุณได้นะคะ คนที่เราพูดถึงนะ เขาอะสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ เราได้เป็นไพ่ cross pollinate ความต่างระหว่างคุณกับคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย มันไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะ ในการที่จะสานต่อความสัมพันธ์ ในทางกลับกันนะคะ ความต่างระหว่างคุณทั้งคู่มันกลายเป็นแรงดึงดูดที่เชื่อมคุณเอาไว้ คุณสองคนต่างก็รู้สึกว่าอยากที่จะค้นหาในตัวอีกฝ่ายหนึ่งว่ายังมีอะไรอีกที่เราไม่รู้ในตัวของเขา Healing Family Issues นะคะ การที่คุณเนี่ยได้มาเจอกับตัวคนที่กำลังจะเข้ามานะ มันเหมือนกับเป็นการฮีลใจคุณด้วยเหมือนกันนะคะ คนคนนี้เขามีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ แล้วก็มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตมาค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้หลายๆครั้งอ่ะเขาสามารถให้คำแนะนำคุณได้ แล้วก็สามารถที่จะ ช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นน่ะกับอดีตที่คุณเคยเจอมา คำพูดของเขาอ่ะมันเข้ามาฮีลใจคุณนะคะ ทำให้คุณรู้ว่าหลายๆครั้งอ่ะคุณไม่ใช่คนผิดหรือว่าคุณไม่ใช่คนที่แย่ในความสัมพันธ์นะคะ Love yourself first ในตอนนี้นะคะไพ่อยากให้คุณรักตัวเองให้มากๆ แล้วพอถึงเวลานะคะ คุณก็จะได้เจอกับความรักที่เป็นของคุณโดยแท้จริง Make the effort ตัวคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขาจะชัดเจนในความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เขาจะพยายามมากๆในการที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสด เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยเป็นไปได้ด้วยดีมากๆเลยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีความก้าวหน้ามากขึ้นในทุกๆวัน ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวคนคุยของคุณเนี่ยเขาเปลี่ยนไปมากเลยนะ จากวันแรกที่ได้เจอกัน คนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่รักคนยากนะคะ เป็นคนที่ไม่คิดเลยอะว่าในชีวิตของเขาเขาจะคอมมิตในความสัมพันธ์ ที่ผ่านมาเขาคิดว่าตัวเองเนี่ยทำความรู้จักกับคนไปเรื่อยๆ แบบสนุกๆ แบบที่ไม่คิดอะว่าจะต้องมีการคบหาแบบจริงจัง จะต้องลงเอยด้วยการแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ เขาคิดแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเขามักจะเจอกับความรักที่มาพร้อมเรื่องของผลประโยชน์แอบแฝงนะคะ คนที่เข้าไปในชีวิตของเขาส่วนใหญ่อะมักจะต้องการผลประโยชน์จากตัวเขา มันก็เลยทำให้เขาอะ มีกำแพงในเรื่องความรัก เขาไม่เชื่อว่ามันจะมีความรักแบบบริสุทธิ์ใจเหลืออยู่บนโลกใบนี้นะคะ แต่พอเขาได้มาเจอกับคุณน่ะ มันเหมือนกับคุณไปเปลี่ยนแปลงความคิดของเขา คุณแสดงให้เขาเห็นว่าความรักที่ดีๆอะมันก็ยังมีอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ความรักที่บริสุทธิ์ใจจริงๆ ความรักที่ไม่ได้อยากได้อะไรตอบแทนนะคะ บางคนน่ะคือคุณแสดงให้เขาเห็นแบบชัดเจนเลยว่าคุณน่ะคบกับเขาไม่ใช่เรื่องของการเงิน ไม่ได้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่เขาจะสามารถให้คุณได้นะคะ คุณแสดงให้เขาเห็นว่าคุณดูแลตัวเองได้ คุณสามารถที่จะ เหมือนกับสร้างเงินนะคะ หรือว่าสามารถที่จะทำงานหาเงินเองได้ ดูแลครอบครัวของตัวเองได้นะคะ คือเขามองเห็นน่ะว่าคุณจริงใจกับเขาจริงๆ แล้วบางคนคือ ตั้งแต่คบกันมาตั้งแต่คุยกันมาอย่างเงี้ย คุณไม่เคยร้องขอให้ตัวคนคุยของคุณซื้ออะไรให้คุณ หรือว่าไม่เคยแม้กระทั่งให้เขาเลี้ยงข้าวคุณเลยอะคือคุณก็เหมือนกับมีความมั่นใจในตัวเองว่าคุณดูแลตัวเองได้นะคะ คุณแสดงให้เขาเห็นแบบชัดเจนว่าการคุยกันในครั้งเนี้ยมันเป็นการคุยกันด้วยใจจริงๆอะ มันเลยทำให้คนคนเนี้ยเหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาเปลี่ยนความคิดของเขาที่มีต่อความรักแล้วก็มีต่อคุณนะคะ เขากลายเป็นคนที่เปิดใจให้กับเรื่องความรักนะคะ เขากลายเป็นคนที่เหมือนกับยอมที่จะแสดงด้านที่ซอฟต์ของเขาออกมาให้คุณเห็นน่ะ เขา ใส่ใจคุณนะ เรามองว่าคนคนนี้เหมือนกับพยายามเรียนรู้นะคะ ในการที่จะใส่ใจความรู้สึกของคุณ ในการที่จะ ดูแลตัวคุณนะคะ เขาพยายามมากๆพยายามที่จะเรียนรู้ในการปรับปรุงตัวเองนะคะ เขารู้ว่าบางทีเขาก็มีความคิดที่มันบ้งอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ เขาก็ขอเหมือนกันนะ ขอว่าคุณเนี่ยอย่าเพิ่งยอมแพ้เลยในการที่จะดีลกับเขานะคะ อยากให้คุณให้โอกาสเขาในการที่จะได้เรียนรู้ความรักที่แท้จริง คนคนนี้เหมือนกับเขามีบาดแผลในเรื่องการเชื่อใจคนน่ะ มันก็เลยทำให้เขาใช้เวลานานกว่าคนอื่นนะคะ ในการที่จะแสดงออกในความเป็นเขาออกมา แต่ว่าเราเชื่อว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาสามารถทำได้นะคะ เขาจะกลายเป็นคนรักที่ดีมากๆสำหรับคุณเลยนะ คนคนนี้เหมือนกับ เขาเป็นคนที่ออกแนว ถ้าเวลาได้รักใครอ่ะ คนคนนี้พร้อมทุ่มให้แบบสุดตัวเลย ไม่ว่าคุณจะอยากได้อะไรก็แล้วแต่ เขาพร้อมที่จะสรรหามาให้นะคะ เป็นคนประเภทนั้น ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณแบบ 60% นะคะ ในเรื่องของแบบ ความรักความชอบที่เขามีต่อคุณนะ ความที่เขาจะสามารถให้กับคุณได้ แต่เราเชื่อว่าถ้าคุณยังสามารถคุยกันต่อไปเรื่อยๆ คนคนนี้จะเปิดใจให้กับคุณถึงขั้นแบบเต็ม 100% ในอนาคตนะคะ ทุกวันนี้คือมากแล้วนะ 60-70% น่ะ เพราะว่ากับคนอื่นน่ะ ให้ได้มากสุดก็คือแบบ 30% นะคะ คือคนคนนี้เหมือนกับไม่เคยแม้กระทั่งครั้งเดียวอะที่จะแบบเปิดใจยอมรับใครนะคะ จนได้มาเจอกับคุณนะ เขาถึงยอมที่จะเปิดใจแล้วก็ยอมที่จะลงทุนในความสัมพันธ์ด้วย ยอมเอาใจลงมาเล่นนะคะ เขามองเห็นอนาคตนะ มองเห็นอนาคตระหว่างคุณกับเขา และเขาเอ็นดูคุณมากๆเลยอะเรารู้สึกว่าจากไพ่อะคนคนนี้มีความเอ็นดู มีความรู้สึกว่าอยากดูแล อยากทนุถนอม อยากที่จะช่วยเหลือคุณอะไรอย่างเงี้ย เขาชอบคุณนะชอบคุณมากๆเลยอะแล้วเวลาที่เขาพูดถึงคุณให้กับคนในชีวิตของเขาฟังอะมันจะเป็นคำพูดที่ดีมากๆ เป็นคำพูดที่ว่าเขาชื่นชมในตัวคุณประทับใจในตัวคุณ แล้วเหมือนรู้สึกภูมิใจอะภูมิใจในตัวคุณ เขาเป็นคนโอเคนะ คนคนนี้เรามองว่าเขาภูมิใจในการที่มีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ คนที่เราพูดถึงนะ ตัวคนคุยของคุณเนี่ย เขาสามารถที่จะเป็นชาวธาตุลมได้นะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุล แล้วก็กุม ชาวธาตุดินนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกัน แล้วก็มังกร เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracles เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Authority ตัวคนคุยของคุณน่ะ เขาเป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตของเขาก็ต้องมีเขาเป็นเจ้าของนะคะ เขาจะไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาควบคุมชีวิตของเขาเลยนะ เป็นคนที่ออกแนวเหมือนกับมีความ independent สูงมากๆเลยนะคะ แต่เรามองว่าเขาอะ soft ขึ้นนะ พอหลังจากที่ได้มาเจอกับคุณนะคะ soft มากขึ้น ยอมรับฟังความต้องการของคุณมากขึ้น ถ้าสมมติว่าคุณร้องขอให้เขาปรับเปลี่ยนอะไร คนคนนี้ก็พร้อมในการที่จะทำความเข้าใจกับความ ขอร้องของคุณน่ะนะคะ เขา เขาจะพยายามในการที่จะปรับตัวเข้าหาคุณ ต่อให้อาจจะไม่สามารถที่จะให้คุณแบบ take control ชีวิตของเขาไปได้นะคะ แต่ก็จะพยายามในการที่จะทำให้คุณมีความสุขให้ได้มากที่สุด Codependency คนคนนี้บอกแล้วว่าไม่เคยเชื่อใจใครนะคะ เป็นคนที่มีกำแพงนะ เป็นคนที่เหมือนกับเจอกับหลายๆการทรยศอะมาเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้เขาใช้เวลานานมากๆกว่าที่จะยอมเปิดใจให้กับใคร Let your friends help you นะคะ บอกได้เลยนะว่าความสัมพันธ์ที่คุณมีกับตัวคนคุยอะมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณเรียนรู้ในการร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่น ตัวคนคุยของคุณน่ะเขาเห็นนะคะว่าตัวคุณน่ะสามารถดูแลตัวเองได้ แต่เขาอะก็จะพยายามหยิบยื่นความช่วยเหลือ จะพยายามดูแลทำให้คุณรู้สึกว่าการที่เราร้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นน่ะมันก็ไม่แย่ Soulmate เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะ เป็นไพ่ที่บอกให้เรารู้ว่าตัวคุณกับคนคุยอะเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เป็นเนื้อคู่มันก็เลยทำให้คุณสองคนได้มาเจอกัน ถึงแม้ว่าบางคนน่ะมันดูไม่น่าจะมาเจอกันได้ แต่มันก็มาเจอกันได้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่กัน สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในช่วงนี้เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ มีความโรแมนติก มีความรักที่มันคอยหล่อเลี้ยงจิตใจของคุณทั้งคู่เอาไว้นะคะ ตัวคนรักของคุณน่ะในตอนนี้นะคะ เขาอะคลั่งรักคุณหนักมากๆเลยนะ เขารู้สึกว่าความรักระหว่างคุณสองคนน่ะมันเป็นความรักที่ทำให้เขามีแรงในการที่จะผลักดันตัวเองให้ทำงานให้หนักมากขึ้น เพื่อที่จะสร้างอนาคตที่มันมีความมั่นคงนะคะ เขาอยากที่จะให้คุณน่ะ ภูมิใจในตัวเขา อยากให้คุณมีความสุขไม่ลำบาก เพราะว่ามาใช้ชีวิตกับเขา มามีเขาเป็นคนรักนะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่เหมือนกับแสดงออกในเรื่องของความรักไม่เก่งนะ คุณแทบจะนับครั้งได้เลยอะที่เขาจะพูดกับคุณว่าเขารักคุณ แต่คนคนนี้ภาษารักของเขามันคือการ take care ดูแลนะคะ เขามีความเสมอต้นเสมอปลายมากๆ วันแรกที่เขาเคยดูแลคุณยังไง วันนี้เขาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างแม่นในเรื่อง details นะ คือเขาอะไม่เคยลืมเลยนะคะว่าคุณชอบอะไร คุณไม่ชอบอะไร อะไรที่สำคัญกับคุณ อะไรที่คุณรู้สึกว่าแบบไม่ happy เลย อย่าทำนะ อะไรอย่างเงี้ย คือคนคนนี้เขาจะรู้ทุกๆ detail ของคุณ แล้วเขาอะจะไม่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ชอบอะอะไรที่เขารู้ว่า คุณไม่ชอบเขาจะแบบงดการทำตรงนั้นไปเลยนะคะ จะพยายามทำให้คุณสบายใจที่สุด แล้วเป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกอะว่าความรักที่ดีมันควรที่จะเป็นความรักที่ง่าย มันไม่ควรเป็นความรักที่ทำให้เรานอนไม่หลับตอนกลางคืนอะ ไม่ว่าเขาจะไปไหนจะอยู่ไกลจากคุณแค่ไหน คนคนนี้ จะรายงานตัวตลอดเวลาจะบอกคุณตลอดเวลาว่าทำอะไรนะคะ จะไม่ทำให้คุณเกิดคำถาม หรือว่าจะไม่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะ เรามองว่าคนคนนี้เขารักคุณ รักคุณแบบรักมากๆ รักคุณคนเดียวนะ คนรักของคุณนะคะ เขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุดินได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีพฤษภกันแล้วก็มังกร ชาวธาตุลมนะคะ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมถุน ตุลแล้วก็กุม ในตอนนี้นะคะ คนรักของคุณเนี่ย เขาอะพร้อมที่จะมอบ offer ให้กับคุณนะ ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้มีการแต่งงานกัน ยังไม่ได้มีการจดทะเบียนสมรสกันนะคะ ในช่วงเนี้ยเรามองว่าคุณกำลังจะได้รับ offer นะคะ จะได้มีการขอแต่งงาน จะได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของการสร้างครอบครัวด้วยกัน เขารู้สึกว่ามันถึงเวลาแล้วอะที่คุณกับเขาสมควรที่จะได้มีการ commit ในระดับที่มันสูงมากขึ้น เราคบกันมานานมากๆ เราได้เรียนรู้นิสัยของกันและกัน ได้มีการผ่านอุปสรรคด้วยกันมาเยอะแล้วอะเขารู้สึกว่าไม่อยากที่จะรออีกต่อไป เขาพร้อมมากๆในการที่จะดูแลคุณนะคะ ในการที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่มีความสุขที่สุด แล้วถ้าสมมติว่าคุณสองคนเนี่ย มีการแต่งงานกันแล้วนะคะ มีการจดทะเบียนสมรส มีการเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วอะเขามองว่ามันถึงเวลาแล้วในการที่คุณสองคนเนี่ยจะต้องมีการขยับขยายนะคะ บางคนขยับขยายที่เราพูดถึงเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของการมีน้อง มีสัตว์เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย หรือบางคนนะคะก็เป็นในเรื่องของการสร้างธุรกิจ มีการลงทุนที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของร่วมกันอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกนะคะ Mystery ความรักระหว่างคุณกับคนรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่อธิบายยากมากๆเลยนะ หลายๆคนน่ะเหมือนกับคุณสองคน ความจริงแล้วอะแทบจะไม่มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันเลย แต่มันก็เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดึงคุณสองคนให้มาเจอกันแล้วได้มารักกันถึงทุกวันนี้ Finances and Career นะคะมีโอกาสสูงมากๆเลยนะคะ ที่คุณกับคนรักเนี่ยจะได้สร้างธุรกิจหรือว่าจะได้มีการทำบางสิ่งบางอย่างอะที่เราเป็นเจ้าของร่วมกันนะคะ มีการสร้างบ้านนะคะ หรือว่ามีการเหมือนกับเปิดธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ สร้างไปด้วยกันนะสร้างอนาคต สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตไปพร้อมๆกัน Reconciliation ดูสิ มีโอกาสสูงนะคะที่คุณสองคนเนี่ยเป็นคู่กันมาตั้งแต่ในอดีตชาติเนาะแล้วก็กลับมา แล้วเรามารักกันอีกรอบหนึ่งอะคือรักกับคนเดิมๆไม่ว่าจะชาติภพไหนก็ตามนะคะ Stay optimistic about your love life นะคะ ตั้งแต่ที่คุณได้มาเจอกับคนรักเนี่ย คุณไม่เคยมีอะไรให้ต้องแบบหวาดระแวง ไม่ต้องมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ารำคาญใจเลยอะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามันง่ายที่สุดเท่าที่คุณเคยมีมาเลยนะคะ เป็นความรักที่สบายใจที่สุด เป็นความรักที่ทำให้คุณกินอิ่มแล้วก็นอนหลับที่สุดนะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์เนาะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็ม 100% อย่างมากสุดก็ 70-80% หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกัน ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe channel BOBBI'S Tarot กันด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ